สถานีตำรวจภูธรเชียงคำจังหวัดพะเยา ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามนโยบายการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน หรือโครงการ Stronger Together สถานีตำรวจภูธรเชียงคำจังหวัดพะเยา นำโดย
พันตำรวจเอกถนัดชุ่มมโนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเชียงคำ พันตำรวจโทยงยุทธกุลธรรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเชียงคำ
ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล สถานีตำรวจภูธรเชียงคำ ภายใต้การนำทีมของ
พันตำรวจตรีดอนทิวงศ์สารวัตรป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเชียงคำ
กับตามที่ได้รับแจ้งในโครงการ Stronger Together นะครับ ว่าแยก ศาลเจ้านะครับรถติดนะครับวันนี้เราก็ได้จัดเจ้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ตาม ที่สมาชิกนะครับได้ ประสานเข้ามานะครับ ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยนะครับ โดยท่านพันตำรวจเอกธนันท์ชุมมโน ผู้กำกับการสถานีตำรวจเชียงคำกับได้จัดเจ้าที่ตำรวจจราจร อำนวยความสะดวกในชั่วโมงเร่งด่วนเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณเครือข่ายทุกท่านครับ
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและ